สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MineBlock Chanel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการทำฟาร์ม exp ที่อาจจะทำให้มือถือของคุณผู้ชมนั้นระเบิดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันโคตรเยอะนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครที่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ใช้วิธีนี้แล้วมันไม่แรงเนี่ย ก็อาจจะทำให้คอมของคุณนั้น frame rate แบบพุ่งกระฉูดนะครับ แล้วก็แบบกระตุกสุดๆนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ของคุณผู้ชมนั้นยังไม่แรงพอนั้นผมไม่แนะนำวิธีนี้นะฮะ เพราะปกติแล้วนะครับ map ของเราเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะนะ อย่างเช่นเราสร้างสิ่งปลูกสร้างไว้เยอะแยะมากมายนะครับ มันก็จะมีข้อมูลใน map ค่อนข้างเยอะนะ สังเกตดูนะครับ เวลาที่เราเล่นไปนานๆเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบกระตุกกระตุกนะครับ เพราะว่าเราสร้างข้อมูลใน map เนี่ยเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วิธีนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นวิธีที่เราจะสร้าง Silver Fish ขึ้นมานะครับ แล้วมันก็แบบเกิดออกมาแบบเยอะมากๆอ่ะ คือหลายพันตัว โอเคนะครับ ผมก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ โดยที่เราจะนำ piston มาวางไว้แบบนี้หนึ่งอัน สองอัน สามอัน สี่อันนะครับ ผมจะใช้สี่อันวางแบบนี้นะครับ ให้มันได้เป็นช่องสี่เหลี่ยมตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วให้นำ observer นะครับ วางไว้เป็นอ่าล้อมรอบของมันนะครับ ล้อมรอบแบบนี้นะครับ ใช้จริงๆมันใช้ทั้งหมดอ่าแปดอันนะฮะ วางให้มันลูกศรมันวนเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะฮะ แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเลเวอร์นะครับ มาวางไว้ตรง piston นะครับ อย่างน้อยสามอันนะฮะ โดยให้เราเว้นไว้ไออันที่เราไม่ได้วางเนี่ย มันก็จะเป็นส่วนที่เราจะหันหน้าออกไปนะฮะ เพื่อที่เราจะสร้างวงจรให้มันอ่าปิดเปิดปิดเปิดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ดูนะฮะ มันก็จะปิดเปิดปิดเปิด เพราะว่ามันมีไอ observer นะครับ เป็นวงจรของมัน นี่นะครับ มันก็จะปิดเปิดปิดเปิด ลองปิดเปิดปิดเปิดดูครับ มันก็จะสร้างวงจรนี้นะครับ ในนั้นให้เรานำบล็อกอะไรก็ได้นะครับ วางล้อมรอบเลยนะครับ ไม่ใช่วางล้อมรอบต่อขึ้นไปนะฮะ ต่อขึ้นไปสี่เหลี่ยมแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะนำ sticky piston วางให้ตรงกับอ่า piston อันที่ไม่ได้วางเลเวอร์นะครับ แล้วก็ให้เรานำบล็อกลาวาเนี่ยวางไว้แบบนี้นะฮะ magma block นะฮะ แล้วก็ล้อมรอบบล็อกแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะต่อบล็อกขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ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  แล้วก็เว้นช่องไว้สองช่องนะฮะ แบบนี้ แล้วก็ต่อขึ้นไปนะครับ อีกประมาณอ่าสามบล็อกนะฮะ ให้เว้นอ่าช่องตรงกลางระหว่างบล็อกไว้ เดี๋ยวผมต่อกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็จะนำ piston นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมต่อตรงนี้ก่อน ให้มันเว้นช่องตรงกลางไว้นะครับ บล็อกที่สามแล้วเอา piston วางแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บนะฮะ โอเค วางไว้อีกอันหนึ่งนะครับ สี่อันก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะทำเป็นตัวล็อกอ่า iron golem นะครับ ซึ่ง iron golem เนี่ยจะเป็น ตัวที่ทำให้ silverfish เนี่ยเกิดขึ้นมานะฮะ นี่นะครับ ต่อขึ้นมาแล้วเราก็จะได้รูปแบบลักษณะอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ สวยงามนะครับ หลังจากนั้นเราก็ล้อมรอบเลยครับ ปิด ให้หมดนะฮะ เพื่อไม่ให้ silverfish นั้นเล็ดลอดออกมานะครับ เพราะมันจะเยอะมากๆ แล้วมันก็จะแบบโคตรเยอะ คือมันอาจจะ bug แล้วก็เด้งออกมาเลยนะฮะ อ่า ผมกลัวว่า silverfish มันจะออกมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะต่อบล็อกขึ้นไปเป็นสี่บล็อกนะฮะ เพื่อที่จะ กันไว้กันเหนียวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปิดด้านล่างนะครับ ก็แต่แต่ว่าก่อนปิดนะฮะ เดี๋ยวเราจะนำ trident เนี่ยปาลงไปนะครับ อย่างน้อย สามถึงสี่ อันนะฮะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะ มันก็จะได้แบบ คือแบบว่ารุนแรงอีกนิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเปิดระบบตรงนี้เลยนะครับ เพื่อให้มันหมุนแบบว่าวนรอบอะฮะ มันจะมีเสียง เก้งกังเก้งกังนะครับ เดี๋ยวฟังดูนะครับ นี่นะฮะ เสียงมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ กิ้งกังกิ้งกังนะฮะ โอเค ถ้าได้แบบนี้นะครับ ให้เราปิดเลยนะครับ ปิดตายเลย ปึ๊บปึ๊บนะครับ จริงๆจะล้อมบล็อกอีกก็ได้นะ ในนั้นเราก็จะเปิดช่องเอาไว้สำหรับอ่าซ่อมแซม iron golem ที่มันจะโดน magma block ทำลายนะฮะ โดยที่เราจะ ใช้ slab นะครับ ปิดแล้วก็ อ่า ปิดไว้นะครับ ครึ่งบล็อกเพื่อไม่ให้ silverfish นั้นเล็ดลอดออกมา โอเคนะครับ อ่า ให้ได้ลักษณะนี้ก็ได้ จริงๆมันลักษณะไหนก็ได้นะครับ ที่แบบว่าทำให้เรามองเห็น เจ้า iron golem นะฮะ เพื่อที่เราจะซ่อมแซมระหว่างที่มัน อ่า ถูก magma block โจมตีนะฮะ ไม่ใช่โจมตีสิ ทำลายนะฮะ หลังจากนั้นผมก็จะ spawn iron golem มาเลยนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวหาบล็อกไม่เจอ <laughs> อยู่ไหนวะ ไม่ค่อยได้เล่น อ่า นี่นะ โอเค เจอแล้วนะครับบล็อก iron นะฮะ อ่า หรือบอกนะครับ ให้เราวางน้ำไปประมาณสองถังก็ได้นะครับ เพื่อให้ เพื่อที่จะให้ silverfish นั้นไหลตกลงไปในช่องที่เราเว้นไว้นะฮะ เพื่อจะตกลงไปใน อ่า ตรงที่ trident เราหมุนๆนะฮะ โอเค ผมสร้าง iron golem ละ หลังจากนั้นผมก็จะเปิด อ่า piston นะฮะ โดยผมลืมวางเลเวอร์นะฮะ เดี๋ยววางก่อน ปึ๊บ อ่า ผมก็จะเปิดระบบของ piston นะฮะ ทั้ง ทั้งสี่อันนะฮะ เพื่อที่จะล็อกเจ้า iron golem ไว้ไม่ให้มันไปไหนนะฮะ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ค่อยเข้าล็อกนะ ให้เราพยายามดันมันนะฮะ ในนั้นให้ปาน้ำยา infestation นะฮะลงไปนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยน slab มาย้ายตรงนี้นะ เพราะว่ามันจะได้ซ่อมเจ้า iron golem ได้นะครับ ซ่อมแบบนี้นะครับ พอซ่อมสักแป๊บนะครับ เดี๋ยว silverfish มันก็จะเกิดแบบ เกิดแบบมหาศาลนะฮะ แล้วมันก็จะตกลงไปโดนไอ้เจ้า trident ของเรานะ โจมตีแล้วก็เกิดเป็น exp ขึ้นมานะฮะ แล้วมันก็จะแบบเยอะมากๆนะฮะ ผมจะทำให้ดูนะ แล้วมันเยอะจริงๆนะฮะ มันจนแบบกระตุกนะฮะ ตอนนี้มันยังไม่กระตุกนะ แล้วดูนะฮะ ผมเข้าไปเปลี่ยนมุมมองแป๊บเดียวนะครับ กลับออกมานะครับ เวลยี่สิบเก้าแล้วฮะ แล้วมันขึ้นแบบ อื้อหือ ยัง ยังเร็วนะครับ แต่จริงๆในคลิปนี้คือแบบมันหน่วงนะ ตอนนี้มันหน่วงมากนะฮะ คือมันกระตุกมากเลยผมอัดในโทรศัพท์ด้วยนะฮะ แต่จริงๆเนี่ยมันน่าจะขึ้นเร็วมากๆเลยนะครับ ดูสิครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยนะฮะ ซึ่ง ถามว่าดีไหม มันก็ดีอีกมุมหนึ่งนะฮะ อีกมุมหนึ่งคือได้เวลดีนะฮะ แต่จริงๆแล้วคือมันอาจจะทำให้เราเข้า map นั้นไม่ได้อีกเลยก็ได้นะ เพราะเข้ามาก็คือแบบ silverfish spawn เต็มไปหมดเลยอะ โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงตรงนี้นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ